สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ กู้อินบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันนี้ให้ซูหลิงฟังอย่างละเอียด พอได้ยินนางบอกว่าแม่ที่อยู่อีกมิติแซ่ไป ซูหลิงก็ใจสั่นสะเทือนรุนแรงโดยพลัน กู้อินรู้สึกได้ว่าเขามีท่าทีอ่อนลง จึงรีบตีตอนเหล็กร้อน ดังนั้นแล้วบรรพบุรุษแท้จริงของข้าก็คือคนจากที่นี่ข้าก็นับว่าเป็นคนของที่เนี่ยครึ่งตัว จึงได้กลับมาและไม่มีทางกลับไปอีกแน่ๆ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้ว ข้าไม่กลับไปแน่นอน แม้คำกล่าวนี้จะมีช่องโหว่เต็มไปหมด แต่พอได้ยินนางบอกว่าตนเองเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว ไม่มีทางจากไป ในใจซูหลิงก็ดีใจยิ่งนัก เขาออกแรงโอบกอดนางเข้าอ้อมอก กล่าวอย่างดุร้าย ต่อไปจะทำอะไรต้องคุยกับข้าก่อน เจ้ารู้ไหมว่าตอนข้ากลับไปหาเจ้าที่สกุลซู พอรู้ว่าเจ้าเอาจานยันแปดทิศไปเมืองเพย ข้าตกใจแทบแย่ กล่าวจบก็อดไม่ไหวทอดถอนใจเสียงดัง ข้าอายุไม่น้อยแล้ว ทนตกใจไม่ไหวแล้ว กู้อินมือหนึ่งโอบเอวเขา อีกมือลูบปลายหางตาเขาเบาๆกล่าวยิ้มยิ้ม ใครบอกกันผู้ชายอายุสี่สิบคือดอกไม้บาน ตอนนี้ท่านอยู่ในวัยที่กำลังเบ่งบานเชียวละ ซูหลิงไม่รู้ว่าจะโกรธหรือหัวเราะดี จึงคว้านิ้วของนางเข้าปากกัดแรงๆทีหนึ่ง เขาไม่ได้ออมแรงเลย แต่ปลายนิ้วกู้อินก็แค่เจ็บนิดๆเท่านั้น ถึงอย่างนั้นเธอก็ให้ความร่วมมือ โดยแสดงอาการเจ็บเกินจริง ดังคาดซูหลิงกัดเพียงครั้งเดียวก็เลิกแกล้งเมฆหมอกที่อึมครึมบนใบหน้าก็สลายไปสิ้น กู้อินคลายมือที่โอบเอวซูหลิงออก พวกเราไปกันเถอะ เด็กๆกำลังดูอยู่นะ อันที่จริงในใจเธอก็เขินนัก ต้องทนดูพวกเจ้าเด็กน้อยพอดรักกันมาตลอดทาง ตอนนี้ตัวเองมาแสดงเสียเอง ตอนที่กู้อินมองกลับไป ก็เห็นคนแก่คนหนึ่งมายืนรวมกับพวกเด็กๆ เอ๊ะคนผู้นั้นเป็นใครกันหรือ เสนาบดีฟู่แห่งเหลียวเย่ ฟู่ฉางหมิงหรือ กู้อินขมวดคิ้ว เหตุใดเขาจึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่รู้ ตอนที่ข้ามารอเจ้าที่นี่เขาก็อยู่นี่แล้ว บอกว่ากำลังรอคน ไปดูกัน ทั้งสองเพิ่งจะเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงแห่งเหลียวเย่กำลังก้มทำความเคารพเหยียนหนิงด้วยท่าทางนอบน้อมยิ่งนัก องค์หญิง ทุกคนล้วนเข้าใจตรงกัน คำว่าองค์หญิงนี้ไม่ได้หมายถึง องค์หญิงฉงเย่ แต่หมายถึงองค์หญิงแห่งเหลียวเย่ เหยียนหนิงเพียงพยักหน้าครั้งหนึ่ง น้ำเสียงราบเรียบ เสนาบดีฟู่ไม่ต้องมากธรรมเนียม ฟู่ฉางหมิง ทักทายพวกจินเหยียนเหิน ครั้นมองเห็นสตรีข้างกายซูหลิง ก็รีบกุมมือคำนับ ฮูหยินซูข้าได้ยินชื่อท่านมานานแล้ว กู้อินกุมมือคำนับตอบ ยิ้มพลางกล่าวอย่างใจกว้าง เสนาบดีฟู่เกรงใจเกินไปแล้ว ท่านจะร่วมทางไปสกุลโม่กับพวกเราหรือ ไม่ ข้ามีบางอย่างจะคุยกับจินวี่ พูดเสร็จแล้วข้าก็จะไป จินวี่หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย หลังจากรักษากันมาหลายวัน ตอนนี้สภาพร่างกายของนางดีขึ้นมาก อีกทั้งมีจินเหยียนเหินและเหยียนหนิงคอยอยู่เป็นเพื่อน จิตใจและอารมณ์จึงสงบลง เมื่อได้เจอฟู่ช้างหมิงอีกครั้ง ก็ไม่ได้ทำให้นางควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ระหว่างเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก ฟู่ช้างหมิงไม่ตอบ ยื่นภาพวาดม้วนหนึ่งมาตรงหน้าจินวี่ จินวี่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก็รับม้วนภาพมาแล้วค่อยๆเปิดออก เป็นภาพหญิงงามนอนหลับยามบ่าย ในภาพผู้หญิงชุดขาว คนหนึ่งกำลังเอนตัวอยู่บนตั่งนอนไม้แดง ผมดำเงางามสยายอยู่บนเก้าอี้ มีบางปลอยตกระถึงพื้น หญิงสาวถือหนังสือในมือเล่มหนึ่ง แต่ไม่ได้อ่าน ท่าทางหญิงงามคล้ายกำลังพักสายตา คนที่วาดภาพนี้ต้องรู้จักหญิงสาวเป็นอย่างดีแน่ ถึงได้จับทุกท่วงท่าถ่ายทอดออกมาได้ลึกซึ้งชัดเจน แม้แต่ขนตาก็ละเอียดอ่อนทุกเส้น ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงไฝแดง ต้องวางคิ้วอันเปี่ยมเสน่ห์ที่สุด ไม่รู้ช่างวาดใช้สีทำจากอะไร ถึงวาดสีแดงได้สดและเหมือนจริงขนาดนี้ คนในภาพวาดก็คือจินวี่ ตั้งนอนไม้แดงตัวนี้เป็นสิ่งที่นางรักที่สุดในเวลานั้น นางชอบนอนอ่านหนังสืออยู่บนตั่งตัวนั้น อ่านจนเหนื่อยก็จะหลับตาสักครู่ จินวี่เหมือนถูกไฟลวก นางโยนภาพในมือทิ้ง แล้วหันมาถลึงตา จ้องฟู่ฉางหมิงอย่างโกรธเกรี้ยว กัดฟันกรอดด้วยความแค้นใจ เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ มาร่อนหาที่ตายงั้นหรือ ฟู่ฉางหมิงมองม้วนภาพที่ถูกทิ้งบนหาดทราย ดวงตามืดคลึ้มแต่ไม่ได้เก็บมัน ปล่อยให้มันถูกลมทะเลพัดไปมา ภาพวาดนี้ฮ่องเต้เฉินหมิง วาดไว้หลังจากเจ้าจากไป เขาหยิบมาดูครั้งแล้วครั้งเล่าทุกวัน จนถึงวันสิ้นพระชนม์ มือก็ไม่ได้ห่างจากภาพนี้เลย แม้เสียงของเสนาบดีเฒ่าจะราบเรียบไร้คลื่นอารมณ์ แต่ความหมายชัดเจน ฮ่องเต้เฉิงหมิงคิดถึงจินวี่จนลมหายใจสุดท้าย จินวี่หลับตาลง หัวเราะเสียงเย็นชา เจ้ามาบอกข้าทำไม เขาหลอกลวงข้าทำร้ายคนในครอบครัวข้าต้องอยู่อย่างทุกข์ทนจนถึงวันตายก็สาสมแล้ว ฟู่ฉางหมิงนิ่งเงียบชั่วครู่แล้วถอนหายใจยาว หลังจากเจ้าหนีไปฮ่องเต้เฉิงหมิงก็ตามหาเจ้าแทบบ้า ตระกูลป่ายไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวที่รู้วิธีเปิดหินศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เจ้าตั้งครรภ์ก็ถูกคนมากมายเฝ้าจับตามองทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เป็นเขาที่วางแผนอย่างอดทนทุ่มเทกายใจปกป้องเจ้าทำให้เจ้าสามารถอยู่ในบ้านพักได้อย่างสบายใจ พอเจ้าหนีไปกระทันหันเขาก็กลัวว่าเจ้าจะถูกคนตระกูลไปคนอื่นๆจับไปจึงสั่งราชองครักษ์ให้รีบตามหาเจ้าเพราะมีแต่ราชองครักษ์เท่านั้นที่ภักดีกับเขาแน่นอน และเป็นคนกลุ่มเดียวที่จะไม่ทำร้ายเจ้า แต่เพราะเขาส่งราชองครักษ์ออกไปจนเกือบหมดจึงถูกองค์ชายเจ็ดไปยี่กับเต๋อเฟยลอบวางยาพิษผู้ที่ส่งคนไปตามฆ่าเจ้ากับพี่ชายก็คือไปยี่เพราะไปยี่เป็นคนตระกูลไปเช่นกันเขาจึงอยากได้เด็กในท้องของเจ้าตอนนั้นฮ่องเต้เฉินหมิงไม่กล้าใช้กำลังคนของแม่ทัพเฟยเพราะกลัวว่าครอบครัวอาเขยจะเดือดร้อนจึงเริ่มแอบค้ำชูสกุลฐานไทยในทางลับให้ทำงานให้เขา พี่ชายเจ้าถูกไปยี่กับฉีไปร่วมมือกันฆ่าไม่เกี่ยวกับเขาเลยตอนนั้นพิษในตัวเขากำเริบรุนแรงมากแล้วจนถึงขั้นลุกออกจากเตียงไม่ได้ทำได้แค่นอนมองภาพวาดของเจ้าทุกวัน ไปยี่กลัวข้าแอบช่วยเจ้าจึงมาข่มขู่ข้าว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติก็จะฆ่าฮ่องเต้ทันทีทำให้ข้าต้องยอมตัดใจทิ้งลูกสาวกับหลานชาย ชิงจูเชื่อว่าคนที่ตามฆ่านางและครอบครัวคือฮ่องเต้เฉินหมิงเพราะตอนที่ถูกไล่ล่านางเคยมาขอความช่วยเหลือจากข้า แต่ข้าไม่ช่วยนางจึงคิดว่าข้าใช้ชีวิตคนในครอบครัวนางเป็นบันไดไต่สู่อำนาจวาสนา แม้แต่ฟงเฉียนที่คบหาสนิทสนมกับข้าพอรู้ข่าวของชิงจูก็ยังตัดขาดจากข้า หลายปีมานี้ข้าไม่กล้าเข้าใกล้อาเหินก็เพราะกลัวไปเยี่ยล่วงรู้ ฟูฉางหมิงหยิบจี้หยกสีเขียวชิ้นหนึ่งออกมายื่นให้จินวี่ แม้เริ่มต้นฮ่องเต้เฉินหมิงจะหลอกเจ้าจริงแต่เรื่องหลังจากนั้นไม่ใช่ฝีมือเขา นี่คือสิ่งที่เขาไว้วานข้าในช่วงสุดท้ายของชีวิตบอกให้ข้าส่งมอบจี้หยกเนี้ยให้เจ้าให้ได้เขาบอกว่าแม้ไม่อาจอยู่คู่กันได้แล้วก็ขอให้จี้หยกได้เป็นคู่กันเถอะหยกจีนชิ้นนี้จินวีย่อมจำได้มันเป็นหยกที่ทั้งคู่ใช้เป็นของมั่นหยกหยกของนางนั้นถูกนางทำลายจนแหลกละเอียดตั้งแต่คืนที่นางหนีออกมาส่วนชิ้นเนี้ยเป็นของไปฮั่นเชิง จินวี่มองหยกในมือนิ่งนางกับไปฮั่นเชิงตอนมีชีวิตก็ไม่อาจเป็นคู่กันแม้แต่จี้หยกยังไร้วาสนาจะได้เคียงคู่ จินวี่ชูจี้หยกขึ้นสูงไม่อาจตัดใจโยนทิ้งได้แต่กำไว้ในมือนั่นทำให้เหลี่ยมมุมของจี้ฝังลึกเข้าไปในเนื้อนางไม่อยากเชื่อที่ฟู่ฉางหมิงพูดเพราะถ้าที่เขาพูดมาเป็นความจริงแล้วความเครียดแค้นตลอดหลายปีมานี้ของนางคืออะไรเรื่องเดียวกันแต่แตกต่างกันสุดขั้วเสนาบดีใหญ่ไม่สนเลยว่าใครจะเชื่อหรือไม่พูดจบก็เดินจากไปไม่เลี้ยวหลังคล้ายว่าตั้งใจมาเล่าเรื่องนี้เพื่อปลดปล่อยตนเองเท่านั้น ฟูฉางหมิงไม่ให้โอกาสพวกเขาได้ถามสักคำเรื่องที่เขาเล่ามาใครจะพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือเท็จกันแน่แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือจินวี่ที่ตอนนี้ร่างกายเริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ใบหน้าซีดขาวมือหนึ่งกุมหัวอีกมือควานหาหน้ากากเหล็กไม่หยุดโหลเฉินจึงจี้จุดให้นางหลับเพื่อให้นางได้พักผ่อน จินวี่หมดสติไปสองวันสองคืนกระทั่งลงเรือที่มุ่งหน้าไปสกุลโม่นางจึงค่อยรู้สึกตัวและตั้งแต่นางตื่นขึ้นมาก็ยิ่งเงียบมากขึ้นกว่าเดิม โลเฉินรู้ว่าอาการของจินวี่ทรุดลงอีกครั้งแต่อีกฝ่ายก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่าจะไปให้ได้กูอินจึงต้องยอมพานางไปด้วยครึ่งเดือนต่อมาเกาะน้ำแข็งสกุลโม่เกาะน้ำแข็งของสกุลโม่ช่างอยู่ห่างไกลจากชาวโลกเสียจริง คนทั้งกลุ่มอยู่ในเรือกลางทะเลนานครึ่งเดือนในที่สุดก็ได้เห็นแผ่นดินเสียทีเพิ่งจะเดินออกจากห้องใต้ท้องเรือหญิงสาวที่ปกติอาศัยอยู่ในเมืองหวนเชิงต่างทนหนาวกันไม่ค่อยไหวยังดีที่รู้แต่แรกว่าบ้านสกุลโม่ตั้งอยู่บนเกาะน้ำแข็งทุกคนจึงเตรียมเสื้อกันหนาวตัวหนามาพร้อมรับอากาศหนาวเต็มที่ สวยจังเมื่อขึ้นจากเรือต่างก็ตื่นตะลึงไปกับทิวทัศน์เบื้องหน้าทันทีในสายตามีแต่หิมะท้องฟ้าสีครามกับหิมะสีขาวใต้ฝ่าเท้า บริเวณโดยรอบดูสะอาดตานัก ตอนโลเฉินอยู่เหลียวเย่ยังได้เจอหิมะใหญ่หลายครั้ง แต่เหยียนหนิงนั่นเพิ่งได้เห็นทิวทัศน์หิมะสวยงามแบบนี้เป็นครั้งแรก จวงจูเยี่ยนที่อยู่ข้างกายนางต้องคอยเตือนไม่ให้เผลอจับน้ำแข็งมือเปล่า เสียงเหยี่ยวร้องดังมาจากขอบฟ้า เงาดำนั่นหมุนวนเหนือหัวทุกคนอยู่หลายรอบ แล้วถลาลงมาเกาะไหล่โม่หยวน ซูซูจำได้ว่าเป็นเหยี่ยวแดงของโม่หยวน จึงทักทายมันอย่างล่าเริง น่าเสียดายเหยี่ยวแดงเบื่อนหน้าหนีไปอีกทาง ไม่มองนางเลยสักนิด ซูซูเบ้ปากก็แค่สัตว์เลี้ยง เก่งกล้าตรงไหนกัน ข้าก็มี คิดแล้วหญิงสาวก็ยื่นมือเข้าไปในถุงผ้า ตั้งใจจะล้วงจิ้งจอกเงินออกมา แต่กลับพบว่าถุงผ้าว่างเปล่าเสียแล้ว ทำเอานางตกใจจนเหงื่อเย็นผุดทั่วตัว ยังดีที่เหลือบเห็นก้อนกลมๆสีขาว กิ้งอยู่บนหิมะเสียก่อนที่จะโวยวาย เห็นจิ้งจอกน้อยเลิงล่าแบบนี้ ซูซูก็ไม่มีอารมณ์จะโกรธ ช่างมันเถอะ ที่นี่คือบ้านของปาเจียว ให้มันสนุกให้เต็มที่ไปเถอะ ที่ท่าเรือ ชายในชุดขาวสิบกว่าคน ยืนตระหง่านอยู่บนพื้นหิมะ พอเห็นโม่หยวนก็เดินเข้ามาหาทันที ทำความเคารพอย่างนอบน้อม คารวะนายน้อย ผู้นำตระกูลรออยู่นานแล้ว สั่งให้พวกข้ามารอรับทุกท่านอยู่ที่นี่ อืม โม่หยวนพยักหน้า ให้คนมารอรับขนสัมภาระบนเรือขึ้นเขาไปล่วงหน้า แล้วหันกลับมาบอกทุกคน บ้านสกุลโม่ตั้งอยู่บนยอดภูเขาหิมะ เชิญทุกท่านตามเข้ามา กล่าวจบก็จูงมือซูซูเดินนำหน้า พอซูหลิงเห็นก็หน้าดำเป็นก้นหม้อ สุดท้ายเป็นกู้อินที่ลากมือสามีให้เดินตาม เขาจึงไม่ได้เรียกให้ซูซูกลับมา จินเหยียนเหินและจวงจูเยี่ยนสบตากันแวบหนึ่งก็เข้าใจตรงกัน ในใจทั้งคู่ล้วนดีใจไม่ต่างกัน โชคดีจริงๆที่ท่านพ่อตาของพวกเขาไม่ได้ร่วมเดินทางมาด้วย แม่ทัพสู่ไอสังหารเต็มเปี่ยม มีท่านพ่อตาเช่นนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน โหลสีอ่านแววตาชายหนุ่มทั้งคู่ออก ก็หัวเราะชอบใจ ฮึฮึเจ้าพวกใส่ซื่อเอ้ย ไม่รู้เป็นเพราะผู้นำตระกูลโม่รู้ว่าพวกเขามาหรือเปล่า จึงไม่ได้เปิดค่ายกลป้องกันภูเขา ผู้มาเยือนจึงเข้าสู่สกุลโม่ได้อย่างราบรื่น บ้านสกุลโม่นี้สร้างบนภูเขาหิมะจริงๆ พื้นที่กว้างขวาง ระหว่างเรือนแต่ละหลังห่างไกลกันนัก ตามทางเดินก็ไม่เห็นผู้คน ทั้งหมดถูกพาไปยังเรือนสวนหลังใหญ่สุด ในห้องโถงมีคนนั่งรออยู่หลายคนแล้ว ชายชุดดำนั่งที่ตำแหน่งประธาน ถัดไปเป็นหญิงชราท่าทางเคร่งขรึมเย็นชา ซ้ายขวาสองฟากห้องโถง มีโต๊ะกับเก้าอี้วางอยู่หลายตัว คนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายเป็นผู้ที่จินเหยียนเหินกับโลเฉินรู้จัก ผู้อาวุโสสกุลจิ้นฟงเฉียน หมายความว่าสกุลจิ้นมอบหมายให้ฟงเฉียนเป็นตัวแทนมาบ้านสกุลโม่ ยิ่งทำให้จินเหยียนเหินแปลกใจมาก แล้วผู้นำตระกูลจิ้นเล่า หรือว่าร่างกายไม่ไหวแล้วจริงๆตามที่ลือกัน ช่างเถิด เรื่องของสกุลจิ้นไม่เกี่ยวกับเขา อยากส่งใครมาก็ไม่ใช่เรื่องของเขา ชายหนุ่มทำเพียงพยักหน้าให้ผู้อาวุโส แต่เป็นฟงเฉียนที่เห็นจินเหยียนเหินและเหยียนหนิงแล้วก็ตาโตค้าง ท่าทางเหมือนอยากจะลุกเข้ามาคุยด้วยแต่ก็ลังเล สุดท้ายก็นั่งเงียบอยู่ที่เดิม เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบพิธีกันใน episode หน้านะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะนะคะ เอะอยากรู้จังเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ